ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงความรักครึ่งปีประจำราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งคนโสด คนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีแฟนหรือว่ามีคู่อยู่แล้วเลยนะ เดี๋ยวพี่แมวจะทำ time stamp แยกเอาไว้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าดวงความรักของเราในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่แมวขออนุญาตหยิบไพ่ฐานดวงก่อนเลยเนาะ อืม นำมาด้วยเก้าเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ The Hangman สามถ้วยค่ะ เจ็ดดาบ หกเหรียญ โอ้ The High Priestess ค่ะ ราชาถ้วยค่ะ เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย อัศวินถือถ้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นจากคนโสดก่อนดีกว่า คนโสดราศีพิจิกค่ะ คนโสดในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดูแล้วเป็นการโสดที่ อืม มีคุณภาพ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไพ่ประจำตัวของคนโสดในช่วงในราศีพิจิกนะคะ เป็นเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญประกบด้วยเด็กถือเหรียญนะคะ คนโสดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ อ่า ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองดีมากเลยพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นการโสดที่ไม่ได้ เรียกร้องหรือต้องการอะไร คือจริงๆอ่ะเป็นคนโสดที่เหงานะ แต่ว่าเรามีด้านอื่นๆที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนค่ะ การงานก็ดี หรือมีเรื่องอื่นๆ มีอะไรหลายๆอย่างมาเติมเต็มเราได้ แล้วขาดอยู่อย่างเดียวเลย เห็นไหม เป็นเก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญนะเขาพูดถึงว่าเก้ามันไม่เต็มสิบอะ อีกนิดนึงค่ะ มันจะเต็มแล้ว แล้วอะไรล่ะที่หายไป สิ่งนั้นก็คือความรักนั่นเองนะคะ ทำให้ อ่า บางครั้งอะค่ะ อาจจะมีเหงาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เหงามากขนาดนั้นนะคะ รวมถึง อ่า ไพ่ประกบหน้าเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ คนโสดในช่วงนี้อาจจะ อ่า มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะคะ ได้รับความสนใจ หรือมีคนที่มองมองเราอยู่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้วยไพ่สรุปที่เป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ย บอกเลยว่าเป็นเรื่องของการมาถึงของข่าวดี เรื่องราวดีๆ หรืออะไรดีๆ แต่จะสละโสดนั้นไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อ่า มาดูกันต่อดีกว่านะ อ่า ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คนโสดอะถึงจะบอกว่า อ่า ได้รับโอกาสได้รับความสนใจนะ แต่ลึกๆค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ภายในจิตใจคนโสดลึกๆแล้วอะ คือค่อนข้างที่จะกลัวความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยนะคะ กลัว อืม ในที่นี้อาจจะเป็นทางกลับกันก็ได้นะ คือคนโสดอาจจะอยากมีความสัมพันธ์แบบที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแบบที่ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรออกไปนะคะ หรือเป็น หรือกลัวที่จะ ไปอยู่ในจุดนั้นเอง คือเราคุยกับใครแล้วแบบถูกหลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยไพ่ของ The High Priestess ค่ะ ราชินีพระจันทร์ พูดถึงเรื่องของการถูกหลบซ่อน การเป็นความลับ การเป็นคนในเงามืด นะคะ คราวนี้ย้อนกลับอดีตนิดนึงนะ อดีตที่ผ่านมาของคนโสดอะค่ะ มีปัญหาจุกจิกมากมายหลายหลายอย่างเลย บางคนนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาที่เป็นรักสามเศร้าด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่สามถ้วยประกบกับเจ็ดดาบแบบนี้นะ อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้ หรือบางคนอยู่ในสถานะของการเป็น friend zone ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ตอนนี้ค่ะ พอผ่าน พอผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาแล้วอะเลยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะเรียนรู้และเข้าใจโลกใบนี้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะลึกๆแล้วยังมีความอยากที่จะท้าทาย อยากที่จะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่นะคะ ฉะนั้นค่ะ ด้วยด้วยความซนเล็กๆของเรากับบวกกับพลังงานของไพ่ที่เป็นเด็กถือเหรียญและเก้าเหรียญนะคะ ทำให้ในตำแหน่งอนาคตค่ะ เชื่อว่าชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดจะมีคนเข้ามา สนใจหรือเข้ามาแอบแวบๆคุยเล็กๆค่ะ ไม่ คือจริงๆอ่ะสามารถมีคนคุยได้เล็กๆนะจนกระทั่งถึงคนที่เข้ามาคุยแบบจริงจังเลย ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันจะขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเนาะว่าจะไปในทิศทางไหนต่อไปนะคะ เพราะว่าการดูดวงครั้งนี้มันเป็นการดูดวงแบบ general ฉะนั้นแล้วอะค่ะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยนะคะ และถามว่าคนคนนั้นดีไหมอัศวินถือถ้วยค่อนข้างที่จะดีด้วย แต่พี่แมวเชื่อว่าเราค่อนข้างที่จะคิดหนักค่ะ เพราะว่าหนึ่ง หกเหรียญกับ หกเหรียญกับ The Hangman เนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องรับผิดชอบ มีหลายเรื่องที่ต้องคิดหนักนะคะ แล้วการที่มีคนเข้ามาคุยก็ทำให้เรา เอ่อ กังวลเยอะแล้วก็คิดเยอะด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันดีกว่าสำหรับคนโสดนะคะว่าอืมท้ายที่สุดแล้วอ่ะน่าจะได้สละโสดกันจริงๆไหมนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ โอ้ยนี่ไงมันเป็นเก้าดาบนะ มันมันมีความคิดเยอะเนี่ยค่ะ คิดเยอะพอสมควรเลยนะคะ บางคนค่ะอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบมามาสองคู่เลยโอเคไม่เป็นไร ความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ toxic อะค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เนี่ยมันมีความกลัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่มีมาบอกไปว่ากลัวเรื่องของการคบแบบไม่เปิดเผยนะ แล้วบางคนที่บอกว่าอาจจะอยู่ใน friend zone ไปเจอคนที่แบบเออเธอเป็นเพื่อนอะเราก็คุยกับหลายๆคนดูคือเพื่อนหมดเลย เพื่อนเยอะอะไรแบบนี้นะ หรือบางคนก็คือเป็นรักสามเศร้านะคะทำให้ ทำให้ความความรู้สึกของชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดอะค่ะยังมีความกังวลอยู่ตรงนี้นะคะห้าดาบยังกลัวว่าความรักที่เข้ามาแต่ยังไม่สามารถเขาจะไม่เต็มที่กับเราหรือเรายังมีความขยงขยงอยู่นะคะแล้วก็มีความอึดอัดใจเกิดขึ้นด้วยนะยังคงคิดมากค่ะบวกกับภาระเรื่องราวต่างๆนะคะยังรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวมีความสุขดีอยู่ฉะนั้นถามว่ามีโอกาสสละโสดไหมมีค่ะในคนที่สามารถก้าวข้ามไปได้นะคะก็ยังมีโอกาสแต่ว่าโอกาสที่จะไม่สละโสดก็มีเช่นเดียวกันอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าขึ้นอยู่ในแต่ละบุคคลเนาะเดี๋ยวพี่แมวขอไพ่เพิ่มเติมให้คนโสดหน่อยดีกว่าว่า คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะไพ่มีอะไรอยากแนะนำหรืออยากบอกเราบ้างไหมเนาะ ราชินีถือเหรียญค่ะ The Devil The Justice แล้วก็ ปาบมาให้อัศวินถือดาบโอเค ราชินีถือดาบนะไม่ใช่ราชินีถือเหรียญเมื่อกี้พี่แมวพูดผิดขออภัยนะคะ ราชินีถือดาบอะเป็นไพ่ของคนที่มีแผลในอดีตนะเขาพูดถึงว่าอ่าจงเก็บจงเก็บเอาความผิดพลาดความเสียใจและเรื่องราวต่างๆในอดีตนั้นนะคะอย่าให้เป็นตัวถ่วงเราแต่ให้เป็นบทเรียนของเราให้มันทำให้ชีวิตเราพัฒนาต่อไปนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะอ่ะดูสองใบนี้ที่ประกบกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาความผิดพลาดเป็น The Devil กลายเป็นแผลกลายเป็นบ่วงที่ดึงเราเอาไว้เราจะไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้นะคะเราจะต้องต่อสู้อยู่แต่กับอดีตแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาความผิดพลาดเป็น The Justice เป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องราวที่สอนเราให้เราได้เรียนรู้เราจะสามารถนำมันมาพัฒนาตัวเองแล้วเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะคะอัศวินถือดาบทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่เราในการจัดการตัวเองนะยังไงก็แล้วแต่ภาพรวมของคนโสดประมาณนี้นะคะมีคนเข้ามาแต่ว่าจะเอาชนะตัวเองได้ไหมอีกเรื่องนึงเนาะยังไงก็ สู้ๆนะจ๊ะ มาดูต่อกันที่ความสัมพันธ์ของเออสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนดีกว่าเนาะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะไพ่ประจำตัวบอกเลยว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะคนที่มีอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะด้วยไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองดีขึ้นดีขึ้นแต่ยังลึกๆแล้วว่าไพ่ใบนี้ยังเรียกร้องอยู่นะคะพอไพ่ประกบหน้าเป็นเด็กถือเหรียญลึกๆแล้วเรายังเรียกร้องอยากได้ความรักความสนใจจากเขาอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเริ่มที่จะอยู่เป็นเริ่มที่จะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะคราวนี้ ต้องบอกว่าหลายๆคนหลายๆคู่ในราศีพิจิกนะคะอาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบที่ อ่าไม่ได้ประกาศออกไป ไม่ได้ถูกเป็นคนที่เปิดเผยออกไป คือคุยคุยอยู่อะแต่ก็คุยแบบแอบๆคุยแบบหลบๆนะคะ ฉะนั้นสิ่งนี้เลยกลายเป็นปัญหาในใจของเราอยู่โดยตลอดเนาะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ลึกๆแล้วอะค่ะ บางครั้งรู้สึกว่าราชาถ้วยนะคะ เรารู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าลึกๆแล้วในใจเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ ฉะนั้นแล้วอะณตอนนี้ค่ะ มันเลยเป็นไพ่ของเด็กถือดาบ คือเรายังอดทน เรายังต่อสู้อยู่ เพราะเรารู้สึกว่ามันยังท้าทายเราอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พี่แมวเชื่อว่า เพราะว่าด้วยไพ่อดีตอะค่ะ เป็นสามถ้วยกับเจ็ดดาบ คือมันมีทั้งความสุข มันมีทั้ง ปัญหาที่มันยังไม่เคลียร์อยู่ในใจอะ มัน มันทั้งความสุขและความขอเรียกมันเป็นความทุกข์แล้วกันเนาะ ความทั้งความสุขและความทุกข์อะค่ะ มันยังแบบ หล่อเลี้ยงเราไปเรื่อยๆอะ แบบพอช่วงไหนที่ทุกข์เขาก็จะทำให้เรามีความสุขได้ มันยังหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆอะค่ะ ทำให้ลึกๆแล้วอะ เราเลยยังอยาก เรารู้สึกว่ามันยังท้าทาย จริงๆอะ ไม่ได้เรียกว่าท้าทายนะ แต่เราเรียกว่า เรายังมีความหวังแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะดำเนินต่อไปแบบนี้ด้วย เพราะอะไร เพราะในตำแหน่งอนาคตค่ะ หกเหรียญ The Hangman และไพ่สรุปที่เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ เรายังรู้สึกว่าเรายังต้องรอคอยเขาโดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้นะ หกเหรียญคือการรอคอยนี่ไง ดูสิ รอคอยแบมือขอนะว่าเมื่อไหร่จะได้ แล้ว The Hangman ค่ะ เราได้แต่ห้อยหัวอยู่แบบนั้น เราไม่สามารถตัดสินใจทำอะไรได้นะคะ แล้วเขาก็ยังหล่อเลี้ยงด้วยวิธีเดิมๆ ยังมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นอยู่ ยังมีคือเรียกว่ายังไงในความสัมพันธ์นี้มันยังมีเรื่องราวอะไรดีๆรอเราอยู่อะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะไข ให้มันชัดเจนได้ขนาดนั้นต้องบอกแบบนี้นะ ฉะนั้นแล้วว่ามันก็เลยดูเหมือนแบบยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาดูให้เพิ่มเติมในสถานะความสัมพันธ์ของ เอ่อความไม่ชัดเจนนี้ดีกว่าเนาะว่าไพ่ว่าอย่างไรบ้างนะคะ นี่ไงสองถ้วยกับ The Moon นะคะสองถ้วยคือไพ่ของความรัก คือไพ่ของคนรัก แต่ The Moon คือไพ่ของความไม่ชัดเจน พี่แมวจะพูดอยู่เสมอว่าความสัมพันธ์ที่เป็น The Moon คือความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ toxic คือมันไม่ชัดเจนค่ะ มันคุยกันไม่ได้ มันเหมือนเรามองมองอะไรในช่วงกลางคืนนะคะ คือมันมองเห็นนะ แต่ว่ามันแค่แบบมันไม่แจ่มตาเหมือนตอนกลางวันอะเออแบบเปิดไฟไหม มันจะได้มองเห็นชัดๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ไงอนาคตสามไม้เท้ายังขึ้นอยู่กับ The Emperor อยู่เลยนะคะ อนาคตเราตอนนี้เราปล่อยให้เขาเป็นตัวกำหนดอะค่ะ เราแบบประมาณว่ายังไงก็ได้ ฉันรอดูเธอต่อไปว่าเธอจะยังไงดี เดี๋ยวดูแนวโน้มหน่อยดีกว่านะว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ว่าถ้าให้เขาเป็นตัวกำหนดจริงๆอะอันนี้มันบอกเป็นรายบุคคลไม่ได้นะ แต่พี่แมวเอาภาพรวมหรือเสียงส่วนใหญ่ละกันเนาะว่าถ้าให้เขาเป็นตัวกำหนดจริงๆอะมันจะไปในทิศทางไหน เออ มันจะ มัน เราจะเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไหมล่ะ แปดเหรียญกับหนึ่งดาบนะคะ สี่เหรียญกับเจ็ดถ้วย พี่แมวคิดว่าส่วนมากนะคะ โดยส่วนมากจะเจอกับสถานะของความพยายามไปก็เปล่าประโยชน์นะคะ ความสัมพันธ์ไม่แปรเปลี่ยนค่ะ สี่เหรียญคือนิ่งเหมือนเดิม ไม่เพิ่มไม่ลด นิ่ง ดูสี่เหรียญอยู่ที่หัวที่มือที่เท้าเห็นไหม นิ่งเลย ไม่ได้ไปไหนนะคะ เรารู้เลขสี่แล้วอะ เลขสี่เหมือนแบบ เลขสี่มันเป็นเรื่องของคำว่ามั่นคงอะค่ะ เหมือนเราปักเสาสี่เสา มัน มันจะมั่นคง มันจะไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่เป็นเลขสี่ ไม่ มันจะไม่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย มันกลายเป็นว่า ไพ่สรุปมันกลายเป็นว่า เราคาดหวังกับเขาเยอะเกินไป ทำนองนี้ ซึ่ง ก็ อย่างไรก็แล้วแต่ คือถ้าเป็นคนที่ชอบ ความสัมพันธ์แบบ Open Relationship ก็โอเค ไม่ ไม่ติด แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการความชัดเจน อันเนี้ย อาจจะไม่ดีแหละนะว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป ก็ต้องลองคิดดูนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนี่มันเป็นการดูดวงแบบ general เนาะ มัน มันพี่แมวไม่สามารถที่จะระบุรายบุคคลได้ ถ้าจะรายบุคคลนะคะว่า มันต้องดูดวงเขาและดวงเราประกอบคู่กันไปอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมดีกว่าว่า ไพ่พี่แมวอยากบอกอะไรให้กับ ความไม่ชัดเจนในครั้งนี้ว่ามันมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรให้กับเราบ้างว่าเราจะจัดการกับชีวิตเราเองยังไงดีนะคะ The Wheel ชีวิตก็เหมือนกงล้อ พูดแล้วก็เงียบไปเฉย อ่ะ The Wheel ห้าถ้วยนะคะ The Magician แล้วก็ Queen ถือถ้วย จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราเองก็รู้อยู่แก่ใจนะ เพียงแต่ว่าเราแค่ยังไม่สามารถอ่ะ รู้อยู่แก่ใจว่าที่ถูกที่ควรควรจะเป็นยังไง แต่ไม่สามารถอ่ะ เขาเหมือนกงล้อค่ะ เหมือนที่พี่แมวบอกไปเลยนะคะ ทำให้บางอย่างทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วก็ทำให้รู้สึกดี ทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วก็ทำให้รู้สึกดี มันเหมือนเป็นกงล้อ วงล้อของนาฬิกาค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนชิงช้าสวรรค์อะ เราอยู่จุดต่ำสุด เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นไปสู่จุดที่สูงสุด แล้วเราก็ต้องลงมาอยู่ที่จุดที่ต่ำสุดอยู่ดี มันเป็นแบบนี้ ทำให้เราไม่สามารถที่จะปล่อยมือได้ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะได้อะไรดีๆมา เดี๋ยวเราจะได้เจออะไรดีๆ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราควรจะทำยังไง แต่เราแค่ยังไม่พร้อมที่จะทำ ซึ่ง อ่า ก็เชื่อว่าความเป็นมนุษย์อะ คือ ถ้ามันนี่ไงท้ายที่สุดอะค่ะ ความเป็นมนุษย์อะ คือถ้ามันยังมีแรงมันก็จะไปต่อค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันหมดเวลาแล้ว มันไม่แล้ว เราก็จะพอเอง นี่ไง สุดท้ายค่ะ The Judgment นะคะ สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้ากับ The Temperance สุดท้ายแล้วเราจะเริ่มมองหาความมั่นคง แล้วเราจะได้คำตอบในชีวิตของเราเอง และหลังจากนั้นนะคะ เราจะค้นพบว่าปลายทางเราอาจจะไม่เหมือนกันในบางคนนะ บางคนอาจจะพบว่าปลายทางมันไม่เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นนะคะ ช้าเร็วสุดท้ายอาจจะต้องมีการพูดคุยกัน หรือ ได้ข้อสรุปอะไรบางอย่างในชีวิต ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะ ตอนนี้ก็เอาคำทำนายนะตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้อาจจะได้ทั้งข้อคิดบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวรับมือกับตัวเองในอนาคตอะไรประมาณนี้เนาะ ยังไงก็อันนี้ก็คือภาพรวมของสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิกค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่แล้วนะคะ เอ่ย มีคู่แล้วนะคะ ของราศีพิจิก มาดูกันดีกว่าว่าคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ ครึ่งปีหลังนี้ความรักเป็นอย่างไรนะคะ เก้าเหรียญค่ะ เป็นไพ่ประจำตัว โอ้ยค่อนข้างดีเลยนะคะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะ เก้าเหรียญกับเด็กถือเหรียญนะคะ ดูแล้วว่ามีแนวโน้มว่าในเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง การได้รับโอกาสอาจจะมีเรื่องของการ บางคนอาจจะขออนุญาตอะไรบางอย่าง หรือขอความเห็นอะไรบางอย่างจากคนรักแล้วเราอาจจะได้รับ อ่า การตกตอบตกลงหรือตอบคำตอบที่ไปในทิศทางเดียวกันแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ดูแล้วอะค่ะ เอ่อ ค่อนข้างดีใน ในไพ่คือถ้าสมมุติเป็นไพ่ของคนจริงๆแล้วไพ่ ไพ่เซตเนี้ยในคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็นไพ่ของคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าด้วยไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ที่ค่อนข้างครบอยู่แล้วแหละ แล้วก็นำหน้าด้วยเด็กถือเหรียญแบบนี้นะคะ ถือว่า เอ่อ อย่างที่บอกไปว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะมีการขออนุญาต อย่างบางคนอาจจะขอแฟนว่าแบบ เออ เราขอซื้อของหน่อยได้ไหมอะ อย่างงี้นะ ซึ่งก็น่าจะได้รับคำตอบที่ดีเพราะเด็กถือเหรียญนะคะ คือการได้รับโอกาสและไพ่สรุปอย่างที่บอกไปอัศวินถือถ้วยนะคะ น่าจะได้รับอะไรดีๆ มีข่าวดีหรือเรื่องเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละนะ คือไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ บางคนแบบแอบซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแฟนว่านี่ไง The High Priestess นะคะ บางคนแบบว่ามีเรื่องราวที่ปิดบังอยู่ในใจหรือแอบอะไรบางอย่างอยู่ในใจก็ดีนะคะ แล้วก็ถึงจุดนึงอ่ะเลยตัดสินใจที่จะบอกแฟนตรงๆกับเรื่องราวที่ปิดบังอันนั้นนะคะ แล้วทิศทางของแฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี คือโอเคเข้าใจ หรือไม่ได้ติดใจอะไรเลยก็ได้ก็ได้ด้วยซ้ำนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะในตำแหน่งของอนาคตนะคะ อ่า พี่แมว พี่แมวมองว่ามันก็จะมีหลายอย่างอะ คือจริงๆความความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกของคนที่มีแฟนแล้วอะค่ะ กับไพ่เซตนี้ดูเหมือนเป็นความรักที่ค่อนข้างจะลงตัว คือเข้าใจกันดี แล้วก็ แบ่ง part แบ่งหน้าที่ในการใช้ชีวิตกันได้ด้วยดีนะคะทำให้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยดูไม่มีอะไรนะเพราะว่าจริงๆไพ่มันออกไปในทางของการงานซะมากกว่าการวางแผนชีวิตร่วมกันการทำงานร่วมกันนะคะนี่ไงหกเหรียญและ The Hangman นะคะอาจจะมีแผนในการที่ต้องใช้เงินอะไรหนักๆร่วมกันเช่นบางคนอาจจะลงทุนธุรกิจธุรกิจนะคะบางคนอาจจะซื้อทรัพย์สินก้อนใหญ่ซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะไม่สามารถกระดิกตัวทางการเงินได้มากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะก็ พี่แมวอย่างอย่างที่พี่แมวบอกเลยนะในความรักอะมันจะมีของพิจิกอะค่ะจะมีอยู่สองทางทางแรกคือบางคนอาจจะมีเรื่องราวที่ ไม่กล้าบอกแฟนตรงๆแล้วก็ตัดสินใจที่จะบอกแฟนไปแล้วก็โอเคแฟนไม่ได้ว่าอะไรนะคะแล้วก็ในตำแหน่งอนาคตก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนธุรกิจหรือการใช้เงินที่ค่อนข้างหนักนะคะแต่ว่ามันเป็นการต่อยอดอนาคตที่ดีนะก็ครึ่งปีหลังนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะสำหรับคนมีคู่หรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วไหนดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยซิว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะอืม มีสิบดาบเข้ามาอ๋อโอเค อาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แต่ว่าพี่แมวมองว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่เกี่ยวกับความรักนะคะเป็นการตัดสินใจของทั้งสองคนมากกว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรืออะไรทำนองนี้นี่ไงสิบดาบนะคะค่อนข้างที่จะเครียดเลยค่ะเอ่อ สิบดาบอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็สี่ดาบค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ตัดสินใจยากแหละต้องค่อยๆคิดช่วยๆกันคิดกันไปนะคะดูแล้วไม่ไม่น่าจะมีอะไรกระทบในความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ ช่วยๆกันคิดไปค่ะเดี๋ยวน่าจะมี คำตอบที่ดีอ่ะแต่ว่ามันมีเรื่องเสียเงินแน่ๆแหละนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการทำธุรกิจนะจะเป็นการลงทุนหรืออะไรบางอย่างนะคะเพียงแต่ว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปละกันนะมีไพ่ของหกไม้เท้าคืออาจจะเสียเงินค่ะนี่ไงมันเป็นทุกขลาภอะค่ะอาจจะเสียเงินแต่ได้อะไรบางอย่างมาอาจจะเป็นการลงทุนไปแต่การลงทุนนั้นมันจะได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะก็ค่อยๆคิดช่วยกันใช้เวลาสักหน่อยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีพิจิก ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูไพ่ชุดสุดท้ายนะคะว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรอยากบอกเราบ้างนะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ The Lovers ค่ะ The High Priestess ค่ะ เอ้ย The Hierophant ค่ะแล้วก็สิบถ้วยโอ้ยไพ่ดีมากเลยค่ะไพ่บอกว่าณช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะ การดำรงชีวิตอ่ะมันมันเป็นการดำรงชีวิตที่ควบคู่กันไปทั้งความรักนะคะทั้งความเข้าใจและจะทำให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะราชินีถือไม้เท้าคือเรื่องของการสร้างช่วงนี้คือเป็นช่วงของการสร้างชีวิตนะคะก็ขอให้วางรากฐานชีวิตตัวเองให้ดีค่อยๆสร้างกันต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะได้มีความรักความสัมพันธ์ที่แข็งแรงนะคะรวมถึง ชีวิตครอบครัวที่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะคะยังไงพี่แมวก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่อัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย